โอเคไหมไปเลยนะอ่ะพี่บายเรื่องราวดีๆของเราที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อเนาะโอนเงินให้ท่านยังไงครับ
ครับ อ๋อ
เล่าหน่อย
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือผมโอนเงินให้แม่ก่อนคือปกติจะให้แม่อยู่แล้วทีละหมื่นทีละหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะ กำลังจะนอนแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ควรให้พ่อบ้างเปล่าวะ <chuckles> เพราะไม่เคยให้พ่อเลยเพราะเราคิดว่าพ่อทำงานหาเงินเองได้อะไรเงี้ยเราก็เลยให้พ่อซะหน่อยดีกว่าแล้วก็จะได้แบบชื่นใจหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยโอนให้พ่อไปบ้าง10,000
10,000 บาท
10,000 บาทใช่แล้วเขาก็ส่งมาในไลน์กรุ๊ปบอกว่าเอ้านึกว่าแสน
อ๋อ
อย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ท้าทายกันมากไปแล้วคือผมกับพ่อเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ feel แบบเพื่อนมัธยมมากๆเลยจะไม่ใช่ feel แบบครับพ่อสวัสดีครับพ่ออะไรเงี้ยจะแบบกินข้าวยังอ่ะอะไรเงี้ยจะเป็น feel แบบเหมือนเพื่อนคุยกันทั้งคู่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมากแล้วจะแบบไม่ค่อยคุยกันดีๆอ่ะจะต้องกวนประสาทกันไปกันกลับอะไรเงี้ยพูดดีๆกันไม่ค่อยได้ถ้าคนอื่นมาฟังผมอาจจะดูแย่เลยอ่ะพอมาเสียพ่ออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพ่อชักจะท้าทายเรามากเกินไปแล้วนะก็เลยจัดไปโอนไป100,000 บาท เขาก็ตกใจเขาก็ส่งสติ๊กเกอร์อุ้ยมาอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่โอนไปเนี่ยเยอะเนี่ยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่ายพ่อผมเนี่ยแบบเป๋าตังค์ยังไม่มีเลย
ครับ
เขารู้สึกใส่เป๋ากางเกงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเป็นคนอย่างนั้นน่ะแบบไม่ใช้เงินเลยสักบาทหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยให้เขา แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าลึกๆเขาน่าจะเอาไปจ่ายค่าบ้าน
อืม
แล้วพอเช้าต่อมาเขาก็ส่งสลิปค่าบ้านมาจริงๆผมโอนไปทั้งหมด110,000 บาทให้พ่อใช่ไหมแต่เขาก็โอนค่าบ้านไป120,000คือใส่ของตัวเองเพิ่มเข้าไปอีกอะไรเงี้ยคือเขาก็เราก็เลยแบบ
เอาเพิ่ม เออ
เดี๋ยวให้อีกวันหลังอะไรเงี้ย
อ๋อ รอบหน้ายังไงต้องหนักกว่านี้ไหมถ้าท่านเคยบอกว่าเออเป็นหลักแบบมากกว่านี้ยังไงเราต้อง ให้ไปอีก
ขอทำงานแล้วดูเงินก่อนแล้วกัน
ดูกันในบัญชีก่อน
<laughs> ให้อย่างนี้ทุกวันก็ไม่ไหวไหมผมก็หมดพอดีอะไรเงี้ยแต่ก็ให้อยู่แล้วเพราะว่าสำหรับผมครอบครัวอันดับหนึ่งจริงๆคือครอบครัวอันดับหนึ่งคืออย่างช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่เราแบบอุ๊ย
เออ อืม ไม่อะไรอ่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคไหม
เดี๋ยวผมถือไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอเค ลองถือเอา อืมอ่าโอเค
คือตอนนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของเราเราก็แบบปลูกมานานนะต้นเนี้ยปลูกมาตั้ง5-6 ปีมันก็เป็นช่วงเวลาเกี่ยวเราก็ทำงานเป็นอันดับหนึ่งช่วงนี้เราต้องยอมรับเลยว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวเท่าไหร่นักเลยน้อยมากถึงบ้านคือแค่เจอหน้ากันแล้วก็แบบเป็นไงบ้างกินข้าวยังขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำทุกอย่างไปก็เพื่อครอบครัวนั่นแหละตั้งใจทำงานหาเงินก็เพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวเราให้มันดีขึ้นเพราะแบบบ้านผมเคยจนมาก่อนไงแล้วเราไม่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้วเราต้องขึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียวเราก็เลยตั้งใจทำงานแล้วก็หวังว่าจะพาครอบครัวเราไปถึงจุดนั้นที่เรานึกถึงไว้ได้ครับ
อืม อืม แต่ว่าท่านมีแบบพูดอะไรห่วงเราไหมเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยไบร์ท
เขาไม่ห่วงเขาจะห่วงแค่เรื่องนอนพอหรือเปล่าตอนเช้าจะกินอะไรแม่สมมติจะเป็นแม่เพราะพ่อก็ทำงานเหมือนกันเนี่ยแม่จะคุยกันเยอะก็จะแบบนั่นแหละนอนกลัวนอนไม่พอวันไหนกลับดึกก็แบบจะรออะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องรอเดี๋ยวเรากลับไปนอนเองอะไรเงี้ยก็จะส่วนมากห่วงเรื่องงานนั่นแหละเขาก็อยากให้งานเราออกมาดีที่สุดเหมือนกันไม่แพ้เรา
ครับ อืม อืมตอนนี้ไบร์ทได้นอนวันละกี่ชั่วโมงลูก
นอนเยอะไปนอนเยอะคืออย่างน้อยๆต้อง6
นอนเยอะอยู่
ชั่วโมงไปอะ
หกชั่วโมง
ถ้าเป็นไปได้ก็จะนอน6 ชั่วโมง
อืม
ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าที่น้อยสุดกี่ชั่วโมงที่นอนต่อวันนะช่วงนี้งานละครรุมมาก
โถถ้าน้อยสุดคือไม่ได้นอนคือไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานอนนะไปเป็นโรคนอนไม่หลับ
อืม อ๋อ
ท่านยิ่งนอนแบบไปเป็นแบบอีเวนต์ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกหลับไม่เคยได้หลับเลย
อืม
เพราะมันนอนไม่หลับจริงๆเป็นแบบพอมันต่างที่มันต้องพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นกี่โมงพอมันแบบมัน fix มากๆเราจะรู้สึกว่ามันนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามนอนหาของช่วยๆให้หลับๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมีไปปรึกษาคุณหมอหรืออะไรไหมการโรคนอนไม่หลับของเรามันต้อง
ไม่มีเลยแต่คิดว่า
ต่างที่
รอว่างๆแล้วไปทีเดียวเพราะไบร์ทมีปัญหากับการนอนเพราะว่าเหมือนมีคนเคยบอกว่าเป็นโรคหยุดหายใจระหว่างหลับด้วย เพราะว่าเป็นคนนอนแบบนอนนอนกรนบ้างบางวันวันก็ไม่กรนบางวันก็กัดฟันบางวันก็หยุดหายใจอะไรเงี้ยมีปัญหามากๆก็เลยคิดว่าต้องรอรักษาใหญ่ทีเดียวเลยดีกว่า
อืมอันนี้แบบหวั่นไหมว่ามันจะกระทบหนักเข้าไปถึงเราไม่ยิ่งไม่รีบไปเช็คไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อคิดว่า
โรคแบบนี้
ไม่นะครับเพราะว่าหลังหลังๆมานี้เหมือนไม่ค่อยเป็นแล้วนะบางทีเราก็แอบถามแม่ว่าเวลาเราหลับข้างล่างว่าเอ้ยวันนี้ไปกัดฟันไหมไปกรนไหมไปอะไรไหมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าเมื่อก่อนแล้วเหมือนช่วงนี้ก็
อ๋อ
ไม่ได้สาหัสมากเอาจริงทำงานทุกวันแบบนี้ยังเบากว่าถ่ายละครอีกนะความรู้สึกผมอะ <laughs> ถ่ายละครตอนสองเรื่องนี่คือหนักจริงหนักอันนั้นน่ะเป็นหนักเลยอะไรเงี้ยแต่พอได้พักไปแป๊บหนึ่งก็ถือว่าได้ชาร์จแบตชาร์จพลังทำงานแค่นี้คือชิลมาก
อืม
ครับผม
ในแก๊งเราสี่คนอยากจะแบบมีใครที่แบบจับจงจับจิ้นของเราคู่กับเราสักหนึ่งจิ้นกับใครไหมอยากจิ้นกับใครเออพี่ตรงไหมคู่จิ้นไหมรู้จัก
อยากจิ้นกับใครเหรอ อ๋อ
เออสิ
ไม่รู้เลยอ่ะนึกไม่ออกเลยไม่เคยไปทางนั้นเลย
เออ <laughs>
แต่ว่าที่เห็นแฟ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 นๆเขาก็จะชอบเห็นไบร์ทกับพี่ตีอยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่
อ่า
feel จิ้นกันคือไบร์ทกับพี่ตีชอบแกล้งคนอื่นไง
เออ
ก็จะเป็นแบบเออน่ารักน่ารักเป็นคู่พี่น้องคู่ฮาอะไรเงี้ย
เออคือเคมีดีกับพี่ตีเออ
เออเคมีดีกับพี่ตีน่าจะพี่ตี
จะจิ้นขึ้นไหมหรือว่าเป็นคู่ที่แบบว่าเออมีมุมน่ารัก moment แบบมุ้งมิ้งให้แฟนคลับเขาได้ฟินได้กรีดกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นจิ้นพี่น้องแล้วกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับพี่น้องกวนประสาท
เออ เออ
เป็นตัวแบบตัวน่ารำคาญในห้าคน
เออ เออจะมีเป็นแบบแนวซีรีส์อะไรอย่างนี้ไหมพี่ตีในเรื่องราวตอนนี้เขาแบบโอ้ช่องเราก็ผลิตแบบค่อนข้างจะเยอะด้วย
อ๋อ อันนี้ไม่รู้อนาคตเลยว่าสุดท้ายแล้วพวกเราจะได้ไปเล่นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงช่องวันตอนนี้ก็คอนเทนต์ค่อนข้างเยอะมากๆแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แหละว่าเขาอยากให้เราไปลงทางไหนอะไรเงี้ยอย่างละครใบเรื่องหน้าก็เป็นแนวที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
เออ อืม อืม อืม
เป็นแนวที่ค่อนข้างจะท้าทายตัวเองเลยแต่ก็รอดูครับเริ่มถ่ายเดือนหน้านี้ครับ
ครับ อ๋ออ่ะโอเคแล้วติดตามกันเนาะ
ติดตามกันครับช่องวันครับผม
โอเคครับ
ของงาน fan meet เราหน่อยว่าเป็น
อ่ะคอนเสิร์ตแฟนมีต
อ๋อ
ได้ยินมาว่าคลุกคลีใกล้ชิดมาก
ใช่ก็คือคอนเซปต์แรกคืออันดับแรกคือ เราอยากเอาตัวตนเราใส่ไปในนี้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ยังเป็นโชว์อยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวตนของเราคือเราไม่อยากให้มันดูเป็น แฟนคลับแฟนคลับกับดารามานั่งดูกันอะไรเงี้ยอยากให้เป็น feel แบบ เหมือนเพื่อนกันเหมือนเพื่อนสนิทกันเพื่อนมหาลัยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ก็คือตามใจแฟน
อ๋อ
แฟนๆตามใจแฟนๆก็คือจะเป็นแบบเน้นคลุกคลีเลยมันจะไม่ใช่แบบอยู่บนเวทีแล้วก็มานั่งดูจนจบ
แฟนคลับ
มันจะมีแบบเราจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเข้าไปเล่นกับคนนั้นคนนี้แบบทั่วถึงสุดๆเหมือนที่ไบร์ทชอบทำเลยก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าสถานที่นี้อยากพูดมากเลยแต่ว่ายังพูดไม่ได้อยากเซอร์ไพรส์มากกว่า
ได้ไหม เออ
อยากให้เซอร์ไพรส์มากกว่าจริงๆเดี๋ยวรอใกล้ๆน่าจะ fan meet น่าจะเริ่มประมาณ สิ้นเดือนสิงหาแถวๆนี้
เรื่องสิงหา
ปลายเดือน20กว่าๆสิงหาอะไรเงี้ยเป็นวันเสาร์เอาเป็นว่ารอติดตามครับตอนนี้กำลังคิดโชว์อยู่ไบร์ทอยากคิดเอง
ครับ
เพราะว่า ช่องช่วยจัดแหละแต่ว่าเราจะพยายามดีไซน์ทุกอย่างออกมาให้มันเป็นผสมผสานความเป็นเราให้มันมากที่สุดแล้วก็ อยากบอกฝากบอกว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะเหมือน fan meet อันไหนอย่าไปเปรียบเทียบเพราะมันจะไม่เหมือนใครแบบแน่นอน 1,000,000%แล้วก็คงไม่มีใครทำด้วย
เออจริงเหรอเออแต่ว่าเซอร์ไพรส์ความสนุกสนานหรือ guest อะไรอย่างเงี้ยพี่ไบร์ทจัดเต็มให้แฟนคลับของพี่ไบร์ทแน่นอน
เซอร์ไพรส์ guest ไม่แน่ใจแต่ถ้าคนมาดูไบร์ทรับรองว่าจัดเต็มครับผม
อ๋ออ่ะก็ติดตามกันจริงเนาะ
ครับ
คร
เราได้ยินัมาว่าดูแลแฟนคลับเหมือนแฟนเลยนี่จริง
บ
ใช่ผมจะใช้คำพูดว่า feel แฟน feel แฟนเราก็จะแบบว่ารายงานน่ะทำอะไรบ้างวันนี้วันนี้ตื่นมาตอนนี้นะกินข้าววันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็น่ารักดีแล้วก็เขาก็ชอบให้เราบอกอย่างนั้นมันรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดมากขึ้นได้คุยเล่นกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะพยายามเล่าให้เขาฟังตลอดว่าวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเหนื่อยไหมไปให้กำลังใจพวกเขาบ้างอะไรเงี้ยก็น่ารักดีเราก็ happy นะที่ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่รู้สึกว่ามันต้องทำแต่รู้สึกว่าอยากทำเพราะเขาน่ารักกับเรามากไงเราเลยก็เลยอยากน่ารักกับเขามากเหมือนกัน
อืมเรามีอยากอะไรอยากจะบอกเขาไหมที่ผ่านมาเหมือนเขาบอกอะไรกับเราเยอะบอกรักได้บอกหนู
โหเอาจริงอันดับแรกขอพูดถึงแฟนคลับเก่าๆก่อนเลยแฟนคลับเก่าๆนี่เหนื่อยกว่าคำใหม่ๆนะเพราะว่าไม่ใช่เราเหนื่อยนะเขาว่าเหนื่อยเพราะว่าเหมือนเขาต้องคอย
อ่า
take care คนใหม่ๆด้วยคือเราไม่ได้สั่งให้ทำนะแต่เขายินดีที่จะทำแบบคอยแนะนำว่าเอ้ยทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นห้ามทำนะหรือว่ามาอยู่ด้วยกันสิแบบบางคนแบบอยากมาตามไบร์ทจังแต่มาคนเดียวก็แบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยน่ารักมากแฟนคลับใหม่ๆก็น่ารักน่ารักเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็นภาพพอคนอยู่เยอะแล้วเราก็แบบปลื้มปิ่มอะเวลามางานแล้วเราเห็นคนมา รอฟังเรามาให้กำลังใจเราเยอะๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเรา perform ออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าความจริงไปไม่ใช่คนเก่งเลยนะแบบการขึ้นเวทีเราก็ตื่นเต้นแต่พอเราเห็นคนที่เขารักเรามาให้กำลังใจเราอะความตื่นเต้นหรือความกังวลมันหายไปเลยกลายเป็นว่าเราแค่อยาก entertain อยากส่งความสุขแค่นั้นต่างคนต่าง happy เท่านั้นเองจบเลย
โอเคขอบคุณไบร์ทครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับ